สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนเมษายนนะคะ <laughs> เดือนเมษายนเข้ามาแล้วแม่หมอยังอ่านดวงรายเดือนไม่จบเลยนะขออภัยด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆ <laughs> แต่เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะนะจัดเวลาให้ดีกว่านี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาดูกันว่าคลิปวันนี้ใครกันนะที่พยายาม manifest คุณกลับเข้าไปในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ น่าจะต้องเป็นคนเก่าๆแน่ๆหรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้วนะมาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้เป็นคลิป แบบ random เนาะ ที่ไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเด้ออ่ะดูกันเลย ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามานะคะ attraction เป็นคนที่ เป็น soulmate คุณนั่นแหละคุณรู้แล้วแหละว่าใครน่าจะอยู่ในชีวิตของกันและกัน หรือถ้าคุณยังไม่ได้เจอเขานะคะ ให้รู้ได้เลยว่า เนื้อคู่ soulmate ของคุณคนนี้ the one ของคุณเนี่ยเขากำลังพยายาม manifest คุณให้กลับเข้ามาอยู่ในชีวิตหรือว่าเข้าหาคุณ เขาเองก็ต้องการรักแท้ต้องการความรักแท้เท่านั้น มันไม่มีแรงดึงดูดใด ๆ ที่จะไปแบบ ไปสนใจคนอื่นอะต้องเป็นคนนี้เท่านั้นน่ะ เป็นคนนี้หรือว่ามีคนในใจอยู่แล้วที่รู้สึกว่ารอมานาน แล้วก็ไปเจอใครก็ยังไม่ใช่สักทีก็เลยเรียกร้องหา soulmate นะคะ แล้วก็คนที่ manifest คุณเข้ามาในชีวิตเนี่ย คนคนนี้เป็นหนึ่งในเนื้อคู่ แล้วก็สามารถเป็นคนคนนั้นที่ ร่วมใช้ชีวิตด้วยกันได้ในชาตินี้เด้อ ไพ่ขึ้นมาบอกว่า you attract romantic love by enjoying this moment fully นะคะ ให้คุณ enjoy กับโมเมนต์ที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้คือการรักตัวเองเนาะ การทำให้ตัวเองมีความสุข ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข ไม่ต้องวิ่งไล่ตามใคร ไม่ต้องวิ่งไล่ตามอะไรนะทำแล้วมีความสุข ทำแล้วสุขจริง ๆ สบายใจจริง ๆ แล้วก็ yes this is your soulmate นะคะ คนคนนี้แหละที่จะเข้ามา เขาต้องการคนแบบคุณนี่แหละนะคะ ที่จะเป็นเนื้อคู่ soulmate ของเขานะคะ You already met the romantic partner you seek บางคนเนี่ยเจอแล้วนะ คิดว่านะ แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้ต้องแบบ แยกกันไป แต่บางคนกำลังจะเจอนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าคนคนนี้แหละที่คุณกำลังจะเจอเนี่ย คือคู่ partner เป็นคู่ romantic partner ที่คุณจะมีความรู้สึกให้มากให้ไม้ ให้เยอะให้แยะนะ extra นะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันดีกว่า คุณเป็นใครได้บ้าง แล้วเขาเป็นใครได้บ้างนะคะ แล้วเขามีการ manifest คุณเข้าไปยังไง หรืออะไรที่เขาเรียกร้องหาหรือต้องการจากความสัมพันธ์นี้หรือว่าจากตัวคุณคนนี้นะคะอ่ะขอดูพลังงานของคุณหน่อย ขอดูพลังงานของคุณหน่อย ขอดูพลังงานของคุณค่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้พลังงานของคุณ โอ้ พลังงานของคุณดูช่างเลือกนะคะ ช่วงนี้เนาะ picky นะคะ เปิด option คุยหลายคนนะ ไม่ได้เลือกใครคนใดคนหนึ่งหรือว่ามีอะไรให้ทำหลาย ๆ อย่างก็ได้ในชีวิตนะคะ ไม่ได้มีแค่ความรักความสัมพันธ์ แต่ว่ามีความรู้สึกให้กับสิ่งอื่น ๆ ด้วย เช่นเพื่อนที่ทำงาน สัตว์เลี้ยง ครอบครัวนะคะ หลาย ๆ อย่างที่คุณชอบหรือเป็นงานอดิเรกก็ได้นะคะพลังงานของคุณเจ้าชู้นะ ด้วยความที่คุณแบบดูดี คุณอาจจะไม่ได้เจ้าชู้หรอก คุณอาจจะเช็คเรตติ้งบ่อยๆ ลงรูปนะคะ ลง story เนาะ ลง TikTok ลงหลาย ๆ อย่างอะที่คุณแบบดูดีอะคุณก็เหมือนเช็คเรตติ้งตัวเองอะแต่ถามว่าคุณแบบจะไปเจ้าชู้อะไรขนาดนั้นไหม ก็ดูดูคุยคุยเลือกเลือกนะคะ เปิดโอกาสเปิดทางให้กับตัวเอง ให้โอกาสกับตัวเองในการที่จะได้เลือกบ้างอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วคุณแบบ มั่นใจนะ มีความมั่นใจนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะคุณรู้ สิ่งที่คุณมั่นใจคือคุณมั่นใจว่าตัวเองต้องการอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายที่คุณจะหามันก็ไม่ได้ยากไง เป้าหมายคือคนหนึ่งคนนั้นที่คุณได้รู้สึกมี feel ของการแบบเป็นเนื้อคู่ soulmate จริง ๆ สามารถ connect กันได้จริง ๆ แล้ว คนแบบนี้คุณรู้สึกว่ามันไม่ต้องทำอะไรมาก มันจะดึงดูดเข้ามาเองนะคะ ด้วยพลังงานของ King of Wands เนี่ย คุณมีแรงดึงดูดอยู่แล้ว แรงกระแทกของคุณในการที่จะแบบไปกระแทกใจใครบางคนอะซึ่งคนนั้นแหละคือ good opportunity นะคะ Ace of Pentacles คือเป็นคนหนึ่งคนนั้นที่คุณต้องการ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวคนนั้นที่คุณจะให้ใจนะ ไม่ใช่แบบใครก็ได้ คือคุณไม่ได้เลือกแบบนั้นแล้วนะคะ คุณไม่ได้แบบอ่ะใครก็ได้ที่จะเข้ามาในชีวิตฉัน ใครที่อยู่ในชีวิตฉันก็คนนั้นแหละ มันก็ไม่เชิงเป็นแบบนั้น แต่คนที่อยู่ในชีวิตก็อาจจะไม่ใช่คนที่ใช่เนาะ อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีเป็นมิตรภาพนะคะ เป็น connection คุณก็เลยเลือกเลือกนะคะ ในการที่จะคบหากับใครนะตอนนี้นะ คราวนี้มาดูกันสิว่าตัวเขาคนนี้เป็นยังไงได้บ้าง ตัวคุณเป็นใครได้บ้างนะคะ เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟนะ ธาตุดินมีพฤษภกันย์มังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ ไม่เห็นธาตุลมปรากฏในตัวคุณนะตอนนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนชาวธาตุลมก็ได้ แต่พลังงานของคุณน่ะ ดูแล้วมันจะไม่ค่อยมีชาวธาตุลมเข้ามาเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ เป็นชาวธาตุไฟมากกว่านะ ดูมี fire นะ hot like a fire ประมาณนั้น ตัวเขาล่ะ ตัวเขาเป็นธาตุน้ำได้หรือนะตอนนี้เนี่ยเขากำลังอ่อนไหวนะคะ กับความรู้สึกหรือคิดถึงใครมากๆ แต่ดูแล้วลักษณะเขาเหมือนจะ manifest นะ จริงๆแหละ คนคนนี้ manifest คุณ manifest คุณกลับมาด้วยความรัก ความห่วงใย ความโหยหา คิดถึงนะคะ เขาไม่ใช่ดูดิ ดูผู้หญิงสองคนนี้ มีลักษณะคล้ายกันเลยคือเงยหน้าขึ้นบนฟ้าแต่ก็ปิดตานะคะ เงยหน้าขึ้นบนฟ้าปิดตา เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะหล่นลงมา มีทั้งความกล้า มีทั้งความกลัว มีทั้งความคิดถึงเต็มไปหมดนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นธาตุน้ำธาตุลมนะ ทั้งอ่อนไหว ทั้งคิดมากคิดเยอะนะคะ ช่วงนี้พลังงานเขาดูอ่อนแอนะ แต่เขาจะ manifest คุณเข้ามาได้ไหมเนี่ย ดูแล้วเขาจะ แต่มันมีอย่างหนึ่งคืออ่อนโยน โอ้ โอเค คนคนนี้เป็นคนเก่าของคุณนั่นแหละ เพราะรู้สึกว่าเริ่มเสียดายคุณ ความเสียดาย หนึ่งเหรียญที่คุณเนี่ยอาจจะเอาไปมอบให้คนอื่นน่ะ สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่มีค่านั่นก็คือตัวคุณ ความเป็นคุณ คุณมีแค่หนึ่งเหรียญที่จะให้กับใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวจริงของคุณอะซึ่งเขารู้สึกว่าเขาพลาดโอกาสนั้นไปแล้ว คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยวิ่งตามก็ได้นะ เป็นคนที่คุณแบบ คุณทำให้เขามั่นใจว่าคุณจะมีเขาเพียงคนเดียว แต่ไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรไว้เนาะสร้างสรรค์ผลงานอะไรไว้นะคะ คุณเลยเลือกที่จะกลายมาเป็น King of Wands อะเลือกตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็เปิดทางเลือกใหม่ แล้วปล่อยให้คนคนนี้จมอยู่กับความคิดแล้วก็ความรู้สึกนะคะ ที่เขาทำเอาไว้กับคุณ แล้วนะตอนนี้คุณแสดงให้เขาได้เห็นว่าคุณน่าเสียดายแค่ไหนอะดูดิพลังงานต่างกันนะ คุณอยู่ในช่วงของ Golden Opportunity นะคะ สีทอง ช่วงเวลาที่ดี ช่วงเวลาที่มีค่า แล้วก็รู้จักคุณค่าของตัวเองมากๆนะคะ ในขณะที่เขาเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยนะเป็นไพ่ Eight of Swords นะคะ คือการคิดมากคิดเยอะ คิดในสิ่งที่ไม่เกิดขึ้น หรือสิ่งที่ไม่เห็น สิ่งที่ไม่รู้ถามกระจกได้กระจกก็ตอบไม่ได้นะคะ กระจกก็ส่องมองเห็นแต่ตัวเขาที่คิดมากคิดเยอะ จมอยู่กับความเสียใจ อ้อนวอน ขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณได้กลับมา ตอนนี้ยอมแล้วนะคะ มีพลังงานของความ nurturing อยากจะอ่อนโยนอ่อนไหวกับคุณ อยากอ่อนหวานกับคุณ แต่ก่อนอาจจะร้ายกับคุณก็ได้เนาะคนคนนี้นะคะ เอามาดูกันสิว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นใครได้บ้างนะคะ มีลักษณะยังไง คนคนนี้ที่พยายาม manifest คุณเข้ามาเนี่ยเขามีลักษณะยังไงคะเป็น The Master ได้นะ คนคนนี้เรียนเก่ง เรียนหนังสือเก่งนะคะ เป็นครูสอน เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่คนอื่นมาขอคำแนะนำ เป็นคนที่รักครอบครัว หรืออีกนัยหนึ่งเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเปล่า แล้วก็สิ่งนั้นนั่นแหละที่ทำให้เขาพลาดโอกาสนี้กับคุณ คุณเลยเลือกที่จะตัดชับ แล้วก็ไปเปิด opportunity ใหม่ เลือกที่จะให้ในสิ่งที่มีค่าที่สุดของคุณกับคนอื่นนะคะ เฟ้นหาโอกาสใหม่ๆหรือเปล่า ตัวเขาคนคนนี้นะคะ มีความเชื่อมโยง คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัว ชอบที่จะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เขารัก เขาจะคิด เขาจะเป็นคนคำนวณ เขาจะ provide อ่ะ เป็น provider แล้วก็เป็นคนที่พยายามสมัครสมานสามัคคีทุกคนให้กลับเข้ามาอยู่ด้วยกัน เป็นคนที่แบบ เป็นตัวตั้งตัวตีในครอบครัว เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ ถ้ามีครอบครัวแล้วเขาก็รักครอบครัวเขานั่นแหละ แต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้รักเมียเขาหรือไม่ได้รักสามีเขานะ มันเป็นเพียงความผูกพัน เป็นความปรองดองที่ยังต้องอยู่เพื่อเด็กน้อย หรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือธุรกิจบางอย่างนะคะ อันนี้ในกรณีที่เขาไม่โสดนะ แต่ถ้าเขาโสดนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับครอบครัวของเขา ก็คือพี่ป้าน้าอาลุง พ่อแม่หลาน พี่ชายน้องสาวประมาณนั้นนะคะ ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน เพราะเขาเป็นคนที่มีความผูกพัน แล้วก็ชอบที่จะใช้เวลา แล้วเขารู้สึกว่ามันต้อง stick together อะ เขาอาจจะรู้สึก insecure บางอย่าง อาจจะด้วยสังคมของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย การที่เขามีครอบครัวหรือว่ามีสังคมของเขาที่คอยสนับสนุนอะมันทำให้เขารู้สึกมั่นคงนะคะ คนคนนี้อาจจะชอบความมั่นคงเนาะ เพราะเขาจะเป็นคนที่คิดบวกลบคูณหารในทุกทุกจุดทุก element ในชีวิต มันต้องคุ้มค่า มันต้องดี มันต้อง perfect หรือมันต้อง balance คนอื่นเห็นดีเขาก็เห็นดีด้วยประมาณนั้นนะคะ เป็นคนแบบนี้ แต่เป็นคนที่อาจจะมีคนนับหน้าถือตาก็ได้เนาะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่แบบ เป็นแบบเรียนเก่งอะ่ะ เป็นคนทำงานดีอะไรเงี้ย เป็นวิศวะ เป็น engineer เป็นครูบาอาจารย์ เป็น professor อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดูแล้วฐานะทางสังคมดูดีนะคะ มีแต่คนเข้าหาแล้วก็ชื่นชมนะคะ เขาคนนี้นะคะ เป็นอย่างที่บอกเนาะ เป็นธาตุดิน เป็นได้ทุกธาตุเลยนะ แล้วแต่คุณนะคะ ให้คุณไป adapt เอา อ่ะเขาตอนนี้เนี่ย ถามจริงๆ ตรงๆ เขาเป็นคนโสดไหม ในกรณีที่เขา มีคนอื่นเนี่ย เขาอาจจะโสดแล้วก็ได้นะ อ่ะเขาโสดไหมคะ เขาโสดไหม เขามีคนอื่นไหม อย่างที่บอกคนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้ว หรือเป็นคนที่ เลือกครอบครัวเป็นที่หนึ่ง ถ้าเขามีภรรยา มีสามี คนของเขา อยู่กันแบบเพื่อน อยู่แบบกันเป็นอะไรที่พึ่งพาอาศัยกัน เป็น third party เป็นเพื่อน เป็นคนในที่ทำงานนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยดูเหมือนจะเบื่อหน่ายนะ ในความสัมพันธ์ที่เขามีนะคะ แต่ว่าเขาค่อนข้างสนใจในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยอาจจะคล้ายๆกับคนในครอบครัว เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เขารู้สึกมั่นคง แล้วก็พอมีแล้วครอบครัวเขาก็สนับสนุนเขาดีอะไรประมาณนี้รู้สึกว่ามีหรือครอบครัวอยากจะให้มีครอบครัวก็ได้นะ เช่นแม่พี่ชายพี่สาวอยากจะให้มีลูกมีเต้า มีเมียมีภรรยา มีสามีอะไรก็ว่าไปเพื่อที่จะแบ่งกันดูแลเนาะมาช่วยกันดูแลครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่คิด เขาเป็นคนที่ คิดถึง logic เหตุผลมากกว่าความรู้สึก logic เหตุผลที่ว่านี่ก็คือครอบครัวเป็นสำคัญนะ สังคมเป็นสำคัญนะคะ ก็คือให้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มามีอิทธิพลเหนือกว่าความรู้สึกที่เขามี เพราะจริงๆแล้วความรู้สึกที่เขาต้องการหรือว่าอะไรที่เขาต้องการเนี่ยโดนปฏิเสธหมดนะคะพอเขาปฏิเสธใจตัวเองเนี่ย ตัวเขาเองก็กลับมาเสียใจซะเองว่าเขาไม่ได้เลือกในสิ่งที่เขาชอบหรือสิ่งที่เขาต้องการ เหมือนคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือในคณะที่อยากจะเรียนน่ะ แล้วก็มานั่งเสียใจอ่ะ คือมันผ่านไปแล้วไง และณตอนนี้สิ่งที่เข้ามาในชีวิตเขาก็ดูเหมือนจะดูน่าเบื่อน่าเซ็งไปหมด แต่สิ่งเดียวที่ยังทำให้เขาอยู่ได้นะตอนนี้ก็คือการเป็นครอบครัวนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าเขาคนนี้นะคะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะทำไมเขาถึงอยากจะ manifest คุณกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขานะคะ คนคนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะทำไมเขาถึงอยากจะ manifest คุณกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณของเขา โอ้ คุณคือ the happiness คุณคือคนที่ เขาไม่เคยจากไปไหนได้ คุณคือ wish fulfillment คุณคือคนในฝันน่ะ คุณเป็น dream person เป็น ideal person เป็นคู่รัก เป็นคนรักต้นแบบที่เขาต้องการนะคะ คุณทำให้เขามีความสุขมาก ความสุขมาก เวลาที่ในตอนที่คุณกับเขามีความสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะทางกายทางใจนะคะ การมีคุณอยู่ข้างๆ นั่นคือ wish fulfillment นี่แหละคนรักที่อยากได้ นี่แหละความรักหรือความรู้สึกที่คุณมีให้เขาอะ่ะ นี่แหละคือสิ่งที่เขาอยากจะมีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ connect กันได้มากๆ เพราะว่าอะไรคุณกับเขาเป็น soulmate กัน คุณเป็นเนื้อคู่กัน ไม่ว่าคุณจะเป็นเนื้อคู่ที่เป็นคู่กรรมคู่เวรคู่สร้างคู่สมคู่อะไรก็ตามแต่ ด้วย connection ที่มันเกิดขึ้นนะ ความสนิทสนมหรือว่าความไว้วางใจหรือ connection บางอย่างอะ soul บางอย่างที่มัน connect กันได้อะ มันทำให้เขารู้สึกเติมเต็ม แต่ด้วย สถานภาพทางสังคมหรือว่าความคิดเห็นของคนอื่นที่มันมีผลมันทำให้เขาไม่ได้เลือกในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เขาอยากจะเลือกเหลือเกินนะ เพราะว่า คุณคือความสุขของเขาอะ คุณคือความสุขระดับ9ถ้วย เขาอาจจะมี10เหรียญก็จริงแต่ว่า เขามี9ถ้วยที่เป็นความรู้สึกทั้งหมดที่ยกให้คุณ แล้วก็1ถ้วยที่เขาต้องการอะ มันขาดหายไปนะคะเขาอยากจะเติมเต็ม อยากจะเติมเต็ม เพราะว่าคุณเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มให้เขาที่สุดแล้ว แต่การที่เขาขาดไป1ถ้วยตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้เขานะคะ อาจจะไปมองหาในตัวคนอื่นหรือว่าในสิ่งอื่น ที่เขาคิดว่าน่าจะเติมเต็มให้เขาได้ แต่หารู้ไหมว่า1ถ้วยนั้นน่ะอยู่กับคุณนะคะ แล้วก็ดูแล้วว่าตอนนี้1ถ้วยนั้นคุณอาจจะไปมอบให้กับคนอื่น และเป็นการมอบที่แบบ คิดก่อนอะ เพราะคำว่าถ้วยมันจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะมอบให้เพราะรู้สึกดี แต่อันเนี้ยคุณอะเหมือนจะเปลี่ยนจากถ้วยมาเป็นความเข้มแข็ง แล้วก็มองเห็นถึงความมั่นคงมากกว่า คุณจะให้คนที่ให้ความมั่นคงกับคุณได้ แล้วคุณจะให้ความมั่นคงนั้นตอบกลับไปนะคะ คุณจะไม่ให้ใครที่เป็นลักษณะถ้วยอีกแล้ว คุณจะให้คนที่เข้ามาในชีวิตคุณ ในแบบที่เป็นความจริงใจ เป็นรูปแบบของ ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนประมาณนั้นนะคะอ่ะ ทำไมเขาถึงอยากจะ manifest คุณกลับเข้าไปในชีวิตของเขาคะ เพราะคุณคือความสุขทั้งหมด ความเสียดายค่ะ การที่ไปแล้วชีวิตไปแล้วไม่ได้มีความสุข การที่เขาไปเลือกคนอื่นเหมือนเขาหักอกตัวเอง การที่เลือกคนอื่นมันทำให้เขาเริ่มไม่แน่ใจในการตัดสินใจของตัวเอง เขาเริ่มลังเล เริ่มคิดมากกับสิ่งที่ตัวเองไปเลือก หรือว่าการตัดสินใจของตัวเขาเอง หรือว่าแม้กระทั่งการตัดสินใจของคนอื่นที่เข้ามามีผลน่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เขามาถูกทางหรือเปล่า แล้วเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุขใด ๆ เลย กับการที่ไปอยู่ในสังคมตรงนั้น โอเค มันมั่นคงก็จริง มันมีรากฐานรากเหง้าที่มั่นคง แต่ ตัวเขาไม่มีความสุขเลย หัวใจของเขาถูกทิ่มแทงด้วยความรู้สึกบางอย่าง หรือว่าการตัดสินใจหรือการคิดทบทวนในเรื่องที่เขาเคยทำกับคุณ การที่เขาไม่ได้เลือกคุณ และณตอนนี้มองว่าเขารู้แล้วว่าคุณคือใครนะคะคุณครู หรือเขาอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ แต่คุณอะ ชัดเจนในใจว่าคุณคือ connection บางอย่างที่เขาหาไม่ได้จากคนเหล่านี้ที่เขามีนะคะ แล้วก็มันทำให้เขาคิดถึงแล้วก็โหยหาในทุกๆวัน อ่ะไพ่สองใบสุดท้ายนะคะ คุณคือคำตอบค่ะ คุณคือสิ่งที่นี่ไง คุณคือคำตอบสุดท้ายในหัวใจของเขา คุณคือคนที่เขาอยากจะมีอยู่ในชีวิต แล้วก็การที่เขาอยากจะ manifest คุณเข้ามา เพราะเขามีความรู้สึกมาก รู้สึกเยอะ แล้วก็ชัดเจนว่าคุณคือหนึ่งถ้วยที่หายไป แต่ไม่แน่ใจว่านะตอนนี้ที่เขาวนกลับเข้ามา คุณจะยังเป็นหนึ่งถ้วยนั้นหรือเปล่า เพราะสิ่งที่คุณต้องการที่จะเอามาแลกกันคือ Ace of Pentacles คือหนึ่งเหรียญ อาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งถ้วยแล้วนะคะ คือการกระทำคือการ take action การลงมือทำจริง ๆ แล้วก็สามารถที่จะต่อรองกันได้ด้วยจริง ๆ เขาเองก็อยากต่อรองกับคุณนะ แล้วก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของการที่เขาอยากจะ manifest คุณกลับเข้ามา คนคนนี้ก็คือคนที่อยู่ในชีวิตของคุณ หรือคนที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณ คนที่เคยไม่เลือกคุณ คนที่เคยปฏิเสธคุณ คนที่เคยไปเลือกคนอื่น และนะตอนนี้ตื่นรู้แล้วว่าคุณคือเนื้อคู่แล้วก็soulmate ของเขานะคะ คนคนนี้ manifest คุณเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณรู้สึกบางอย่าง ก็เพราะคนคนนี้แหละที่เขาเรียกร้องหาคุณอยู่นะ ประมาณนี้ไปก่อนแล้ววันนี้bye bye ค่ะ